วันนี้พามาดูกระบะยุค เก้าสิบ อีกรุ่นหนึ่งนะครับในสเต็ปยกสูงแปลงเป็นขับสี่นะครับ โตโยต้าไฮลักซ์ฮีโร่นะครับยกสูงแปลงเป็นขับสี่ นิสสันบิ๊กเอ็มยกสูงแปลงเป็นขับสี่นะครับเคยรีวิวให้ดูกันไปแล้วเดี๋ยววันนี้มาดู Hilux Mighty X บ้างครับสวยไม่แพ้กัน คันนี้เป็นผลงานของมหาชัยออฟโรดนะครับซึ่งผมก็ ชอบชอบดูคลิปที่เขารีวิว
ครับ
นะฮะชอบในความมัน
บ้าครับ
และไนท์ก็คือคนที่ถ่ายภาพนะฮะถ่ายคลิปให้กับมหาชัยออฟโรด คันนี้เป็น Toyota Hilux Mighty X แอล เอ็น อะไร
แอล เอ็น เก้าสิบ ครับ
เป็นรถของที่บ้าน
เป็นรถคุณตาครับ
โอ้โหรถคุณตาเลยนะ
เอาเรื่องคุณตารู้คุณตาว่าป่ะไม่รู้
อันนี้ตายังไม่รู้อะเนี่ย
ไม่รู้ครับ ถ้ามาเจอตอนนี้ก็ต้องช็อกกันบ้าง
เอ้ยทำไมรถสูงขึ้น ตาขึ้นไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย
ครับ
คันนี้เดิมจะเป็นกระบะเว้านะแล้วมีขอ
อ่าใช่ครับเป็นเป็นเป็นรุ่นรุ่นเก่า อันนี้มันเป็นกระบะของตัว Mighty Mighty พัดเราจะตัดกระบะอยู่แล้วด้วยก็เลย เปลี่ยนว่าดูอย่างนี้มันเลี่ยมกว่า
ตัดออกเยอะไหม
ก็ประมาณยี่สิบเซนได้ครับ เพราะถ้าไม่ตัดรถทรงนี้ถ้าไม่ตัดมันมันจะมันจะยื่นท้ายมันยื่นเกินเว้าซุ้มไม่งั้นเวลายืดยุบมันติดซุ้มเดิมๆมันจะมันจะอยู่ประมาณนี้ครับมันลงมานี่เลยนี่เราปาดให้มันให้มัน ให้มันพอดีเข้ากับยาง เวลามันเวลามันเบียดเวลามันเอียงเวลาแบบมันยืดยุบครับ ครับผม
วางคานหน้าหลัง
ใช่ครับ
บี เอ็กซ์
วี เอ็กซ์ แปดสิบ ครับ
ดิฟล็อกไหม
ไม่ไม่ไม่คือข้างในไม่มีอะไรเลยครับไม่ไม่ได้ไม่ใช่เฟืองไนโตไม่ใช่เผาโคโมลี่ไม่คือไม่มีอะไรเลยไม่มีเขี้ยวเล็บอะไรกับเขาเลย
<laughs> เอาทรงอย่างเดียวนะ
เอาทรงไว้ก่อน
แหนบหน้าหลังนะครับ
แหนบหน้าหลังครับผม เน้น อ่ามันจะเป็นแบบสไตล์ดิบเถื่อนอะไรประมาณนี้ครับหน้าแหนบหน้าแหนบหลังของเขา
ดู ดูเหมือนใช้ของแบบพื้นๆนะไม่ได้เน้นออปชันอะไรเยอะแต่ใช้โช้คฟ็อกซะด้วยนะเนี่ย
ครับ ถ้าจะทรงจะอเมริกาก็โช้คต้องอเมริกาด้วยครับช่างเก๋เขาบอกมา
อ๋อพอมีโช้คฟ็อกนี่เป็นเมกาเลย <laughs> ยางสามเจ็ดนะครับล้ออะไรครับบัตเล่
อเมริกาเลยครับ รอเบลเล่ครับลบ อ่ากว้างแปดลบยี่ห้าออฟลบยี่ห้า
ก่อนหน้านี้เคยใส่ยางไซส์อื่นไหม
ไม่เคยครับมาถึงก็อันนี้เลยครับ
สามเจ็ดเลย
ตอนแรกอยากได้สักสามสามสามห้า ช่างช่างเก๋เขาไม่ยอมครับ ช่างเก๋นี่คือเจ้าของอู่ที่ประมาณเซอร์วิสที่สร้างรถคันนี้ครับ
อ๋อครับ
เขาเขาจะให้ใส่อันนี้ครับเราก็เถียงไม่ได้เขาไม่งั้นเขาไม่ทำให้ เรา เรา
<laughs> จริง
เราก็เลยเออเอาก็ได้วะ
<laughs> อ๋อ มันต้องกันชนทรงนี้เลยนะเข้ากันกับตัวรถ
ครับ มันเขาเรียกทรงบาบาจา
ครับ
บาฮาบาจาเนี่ยครับ
เอกันแข้งนี่มาเป็นชุดเดียวกัน
ใช่ครับ เอ่อช่างช่างเอ็มแม่กองเป็นคนสร้างให้ครับกันชนหน้านี่ เครื่องวีโก้ครับวีโก้สามพันท่อจริงๆมันก็ออกธรรมดาได้ครับแต่ผม ไม่อยากเหมือนใครออกแก้มทางนั้นครับ
ชนกับเกียร์วีโก้
เกียร์วีโก้ครับ
คือทั้งชุดเลยเครื่องเกียร์
ใช่ครับ ใช่